สวัสดีคนที่เข้ามาดูนะคะ ทั้งที่เปิดดูแป๊บเดียวแล้วก็ดูจนจบชื่อกวางนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาสร้างภาพกราฟิกตามหัวข้อหลักของงาน ใครอยากเป็นก็ทำตาม ใครอยากรู้ก็ดู ไปที่ไฟล์ New ตรงนี้เลือก Custom ขนาดภาพให้เลือกเป็นพิกเซลนะคะ เอาประมาณห้าร้อยคูณสองร้อย แล้วเลือกที่โอเค นี่มาแล้ว เลือกรูปแบบที่เราจะใช้นะคะ เวลาเปลี่ยนสีมาที่โฟกัส ดับเบิลคลิกเข้าไป เลือกสี โอเค มาที่ Paint ตรงนี้นะคะ หลังจากได้เปลี่ยนสีอะไรเสร็จแล้ว อ่ะ เลื่อนให้มันอยู่ตรงกลางหน่อยก็ได้ ตรงนี้ History ถ้าผิดก็มากลับได้แบบเนี้ย อ่ะ ปิดลงไปก่อน เพิ่มอีกหนึ่ง layer ตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปเพื่อเพิ่มอีกหนึ่ง layer เพิ่ม layer เสร็จแล้วมาเลือกที่ brush เลือก brush นะ เปลี่ยนสีหน่อยก็ได้ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลือกสีที่เราต้องการ เสร็จแล้วเลือกที่โอเค อ่ะ วาง brush มุมไหนก็ได้ตามที่เราชอบ เลือกจนกว่าเราจะพอใจเราจะเปลี่ยนสีกล่องพวกนี้สักหน่อย สีกล่องข้างในนี้ เพิ่มอีกหนึ่ง layer ก็ได้ เนี่ย อยู่ข้างล่าง layer ตรงนี้สามารถสลับไปสลับมาก็ได้ อ่า มาเลือกที่กล่องสีเลือกโทนสี เป็นสีนี้ แล้วก็ลากเลย มาเลือกที่ normal เลือก color สวยไหม ไม่สวยแล้วก็เปลี่ยนโทนสีใหม่ ตาพวกนี้สามารถปิดได้ เนี่ยเนี่ย เราจะตัดเอาแต่ส่วนที่เราต้องการเท่านั้น ได้แล้วก็กด Enter หนึ่งครั้ง นี่ มาเลือกที่ Background Layer Background ตรงนี้นะคะ ตาตรงนี้ให้ติ๊กออก นี่ เราจะเซฟไฟล์เป็น พี เอ็น จี นะคะ ไฟล์ พี เอ็น จี มันจะไม่ให้เห็นพื้นหลัง อ่า ข้อดีของมันนะคะ เวลาเซฟก็ไปที่ไฟล์ Save As หรือจะใช้คีย์ลัดก็ได้นะคะ คีย์ลัดนะคะ กด Shift บวก Control บวกตัว Z อ่า ใครถนัดวิธีไหนก็เลือกใช้ได้ตามความสะดวกเลย เลือกพื้นที่ที่เราจะเก็บงาน เลือก Desktop ชื่อไฟล์เราจะตั้งใหม่ก็ได้นะ นามสกุลเลือกเป็น พี เอ็น จี เท่านั้นนะคะ กด Save โอเค ไปดูผลงานกัน นี่ โปรแกรม บัตเอาลิงก์ไว้ด้านล่าง YouTube คราวหน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ